สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาหัด เพ้นท์ดอกไม้ เบื้องต้นสำหรับคนที่ ไม่เคย เพ้นท์งานมาก่อน สีเราจะผสม ใส่เอาไว้ในขวด เลยก็ได้นะคะ แล้วเวลาใช้ก็แยกออกมา เทออกมา ใช้ ทีละนิดค่ะ เพื่อให้สีนั้นเก็บไว้ใช้ได้นานแล้วก็ ไม่ สีปนกันนะคะ เวลาใช้ ทีนี้พู่กัน มีหลายอย่าง หลักๆเลยก็ ต้องมี แปรงแบบ blush แบบ wash แบบ wash wash ก็จะ เป็นตรงๆประมาณนี้ค่ะ ควรจะเลือกที่ขนแปรงนุ่มๆนิดนึง พู่กันนี่แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่น มีหลายไซส์หลายขนาด มีหลายเกรดหลายคุณภาพ มีทั้งขนยาวขนสั้น อันนี้จะเป็น linear liner เป็น liner แบบขนยาวเล็กเรียว แล้วก็ มีแบบ angular แบบหัวตัด แต่ว่ามันก็จะมีหลายไซส์ มีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ แล้วก็เลือกซื้อเอา มีแบบหัวกลม แบบม็อบ ม็อบก็จะเป็นหัวทู่ๆ แล้วก็ไปเลือกซื้อเอานะคะ แต่ว่า แนะนำให้ใช้ ขนนุ่มๆค่ะ โอเค เราก็จะมาเริ่ม หัดเรียน จาก ง่ายๆก่อน สำหรับคนที่ ฝึกใหม่ เราก็จะฝึกการใช้แปรงค่ะ หรือพู่กัน ภาษาอังกฤษเขาจะเรียก brush เนาะ แบบกลม แบบ liner <coughs> ขอโทษค่ะ สี จะทำให้ดูแบบ ง่ายๆก่อนนะคะ พื้นฐาน ก็จะมี พู่กันแบบนี้ แล้วก็เลือกหัวใหญ่ๆนิดนึง เพื่อให้ดอกไม้มันแบบว่า เสร็จเร็ว กดลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆยกขึ้น กดลงไปลาก กดลงไปแล้วก็ลาก กดลงไป แล้วก็ลาก กดลงไปแล้วก็ลาก กดลงไปแล้วก็ลาก แต่ตอนกดนี่เราก็ กดจมได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากให้ พู่กันขนพู่กันมันบานเราก็กดลงไปเลย แต่ช่วงเวลาที่เราลากแล้วก็ยกขึ้น ก็ต้องมีระยะนิดนึง ตอนที่เราลากค่ะ เราจะค่อยๆยกขึ้น เห็นไหมคะ เราจะสามารถ หันหัวแปรง หันหัวพู่กัน ไปทางไหนก็ได้ ถ้าเรา คล่องแล้วนะคะ แต่ถ้าฝึกใหม่เราก็ หมุนกระดาษเอาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ฝึกแบบที่เราถนัดอะค่ะ ถ้าเรายัง ไม่คล่องนะ ยังควบคุมพู่กันไม่คล่อง เราก็ ค่อยๆฝึกไปค่ะ สีเหลืองอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวมาลองใช้สีเขียวดูละกัน เขียวกับขาว เขียวกับเหลือง แล้วแต่เรา เขียวขาวก็ได้ เขียวเหลืองก็ได้ ลองสีเขียวดูนะคะ กดลงไป กดลงไป แล้วก็ยก กดลงไป ลาก แล้วก็ยก กดลงไป เวลาเรา ผสมสีอะค่ะ ผสมสีค่ะ เราก็จะแบบว่า พลิกซ้ายพลิกขวาแบบนี้ค่ะ เวลาเราผสมสีที่พู่กันค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ ให้สีมันเข้าไปในขนแปรงค่ะ แต่ว่าเราไม่ต้อง ใส่เยอะนะคะ ใส่ทีละนิดได้ มันจะเห็นว่า เราจะลากแบบไหนก็ได้ ลากแบบตรง ลากแบบตรง เราลากซ้ำก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าสีมันไม่สวย สีมันไม่สวยเราก็ กดซ้ำก็ได้ แล้วแต่เราค่ะ ถ้าเราอยากให้มัน ดูเหมือนผิวไหวเราก็ ควบคุมพู่กัน ควบคุมให้มันเลี้ยวไปตามที่เราต้องการได้ เราจะควบคุมยังไงก็ได้ ล่างบน มันก็จะเป็นไปตามแบบมิติของ ดอกไม้นะคะ ถ้าดอกไม้ อยู่ ด้านในด้านไกลๆสีก็อาจจะแบบว่า เข้มนิดนึง ทุกครั้งที่เรา วาดเราเพ้นท์ เราก็จะแต้มสี ผสมกันได้ค่ะ แต่ก็คือแบบแค่แตะแตะ ให้โดนตรงปลายพู่กันด้านใดด้านหนึ่งที่เราต้องการให้สีอยู่มุมไหน มุมไหนเราก็ ใช้มุมนั้นแตะสี แล้วเราก็สามารถเอามา เพ้นท์ได้เลย แต่ว่าต้องเป็นการแบบค่อยๆแตะนะคะ แตะนิดๆ เดี๋ยวขอ จบแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่ม ขึ้นดอก